เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ 19 มกราคม 2569 แจ้งข่าวสำหรับเกษตรกรพี่น้องชาวนานะคะ กรมการข้าวเตือนพบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดพัทลุง แนะวิธีกำจัด เร่งส่งเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในพื้นที่แปลงนาของเกษตรกรจังหวัดพัทลุง กรมการข้าวได้มอบหมายศูนย์วิจัยข้าวพัทลุง เร่งออกสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ และดำเนินการประสานงานกับสำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ พร้อมให้คำแนะนำถึงวิธีป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิดสำหรับการทำลายข้าวของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย จะทำลายข้าวโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากเซลล์ท่อน้ำท่ออาหาร บริเวณโคนต้นข้าว ระดับเหนือผิวน้ำทำให้ต้นข้าวมีอาการใบเหลืองแห้ง ลักษณะคล้ายถูกน้ำร้อนลวก แห้งตายเป็นหย่อมๆ เรียกอาการไหม้หรือ hopper burn โดยทั่วไปพบอาการไหม้ในระยะข้าวแตกกอถึงระยะออกรวง ซึ่งตรงกับช่วงอายุขัยที่ 2-3 ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ในนาข้าวที่ขาดน้ำ ตัวอ่อนจะลงมาอยู่ที่บริเวณโคนข้าว หรือบนพื้นดินที่แฉะ มีความชื้น นอกจากนี้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลยังเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสโรคใบหงิก หรือ Rice Racket Stunt มาสู่ต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวมีอาการต้นเตี้ย แคระแกรน ใบสีเขียวแคบและสั้น ปลายใบบิดเป็นเกลียว ใบธงสั้น ขอบใบแหว่งวิ่น และยังเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสของโรคเขียวเตี้ย การเกิดโรคทั้งสองชนิดนี้มักจะเกิดขึ้นในฤดูปลูกหลังจากที่มีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอย่างรุนแรง ระดับที่นาข้าวแห้งตายจากอาการไหม้ของต้นข้าว ในส่วนของวิธีการป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนั้น สามารถทำได้โดย 1. หลีกเลี่ยงการปลูกข้าวช่วงที่พบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมาเล่นแสงไฟในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม รอจนกว่าปริมาณเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่มาเล่นแสงไฟลดลง 2. ปลูกข้าวพันธุ์ค่อนข้างต้านทาน เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เช่น สุพรรณบุรี 3 พิษณุโลก 2 กข 31 กข 47 กข 49 กข 57 กข 61 กข 63 กข 71 กข 79 กข 85 กข 95 เป็นต้น โดยไม่ปลูกพันธุ์เดียวติดต่อกันเกิน 4 ฤดูปลูก และพิจารณาอายุเก็บเกี่ยวให้ใกล้เคียงกัน เพื่อลดความเสียหายเมื่อเกิดการระบาดรุนแรง 3. ปลูกข้าวโดยวิธีปักดำหรือโยนกล้า หากปลูกโดยวิธีหว่านให้ใช้เมล็ดพันธุ์ไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ 4. ไม่ใช้สารอะบาเมกติน เนื่องจากมีพิษร้ายแรงต่อศัตรูธรรมชาติ ก่อให้เกิดพิษต่อสัตว์น้ำและมลพิษของสภาพแวดล้อมในนา 5. ไม่ใช้สารที่ก่อให้เกิดการระบาดเพิ่มขึ้น หรือ resurgence ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าว 6. ไม่ขังน้ำในนาตลอดเวลา ควรปล่อยให้ระดับน้ำมีพอดินเปียก เพื่อทำให้สภาพนิเวศในนาข้าวไม่เหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และยังทำให้พวกมดในนาสามารถขึ้นมากัดกินตัวอ่อนเพลี้ยกระโดดได้อีกทางหนึ่ง 7. กำจัดวัชพืชในแปลงนาและรอบแปลงนา 8. ใส่ปุ๋ยในอัตราที่แนะนำ ไม่ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในอัตราที่สูง 9. ในกรณีที่พบสัดส่วนของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลตัวเต็มวัยต่อมนเขียวดูดไข่ ระหว่าง 6 ต่อ 1 ถึง 8 ต่อ 1 หรือ 9.1 พบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระยะตัวอ่อนวัย 1-2 มากกว่า 5 ตัวต่อต้น ในข้าวระยะหลังหว่านถึง 40 วัน ให้ใช้สารบูโพรเฟซินกลุ่ม 16 25% WP หรือบูโพรเฟซินกลุ่ม 16 5% บวกไอโซโพรคาร์บกลุ่ม 1A 20% WP หรืออีโทเฟนพร็อกซ์กลุ่ม 3A 20% EC 9.2 พบตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมากกว่า 1 ตัวต่อต้น ในข้าวระยะแตกกอเต็มที่ หรือข้าวอายุ 41-60 วัน ให้ใช้สารอีโทเฟนพร็อกซ์กลุ่ม 3A 20% EC หรือไดโนทิฟูรานกลุ่ม 4A 10% WP หรือไพมิโทรซินกลุ่ม 9B 50% WG หรือซัลฟอกซาฟลอร์กลุ่ม 4A 50% WG 9.3 พบตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมากกว่า 1 ตัวต่อต้น ในข้าวระยะตั้งท้องถึงออกรวง หรือข้าวอายุ 61-80 วัน ให้ใช้สารไดโนทิฟูรานกลุ่ม 4A 10% WG หรือไพมิโทรซินกลุ่ม 9B 50% WG หรือซัลฟอกซาฟลอร์กลุ่ม 4A 50% WG 9.4 กรณีเกิดการระบาดอย่างรุนแรง หรือพบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในระดับที่สูงกว่าระดับเศรษฐกิจอย่างมาก สารที่เป็นทางเลือกสำหรับแนะนำคือไพมิโทรซินกลุ่ม 9B 50% WG ใช้เมื่อพบจำนวนมนเขียวดูดไข่มาก หรือซัลฟอกซาฟลอร์กลุ่ม 4A 50% WG ใช้เมื่อพบจำนวนมนเขียวดูดไข่น้อย อัตราการใช้สารตามคำแนะนำในฉลากขึ้นอยู่กับชื่อการค้าที่ใช้ เมื่อพ่นด้วยเครื่องยนต์พ่นสารสะพายแบบแรงดันน้ำสูง หรือเครื่องพ่นปกติ ในข้าวอายุไม่เกิน 40 วัน ใช้น้ำ 40 ลิตรต่อไร่ และข้าวอายุเกิน 40 วัน ใช้น้ำ 60-80 ลิตรต่อไร่ ให้เลือกใช้สารชนิดใดชนิดหนึ่งตามคำแนะนำ ต้องสลับกลุ่มหมายเลขสารตามรอบวงจรชีวิตของแมลง เพื่อชะลอการต้านทานต่อสารป้องกันกำจัดแมลง ควรเลือกใช้สารที่มีประสิทธิภาพสูงในช่วงระบาดรุนแรง และหมุนเวียนใช้สารที่มีประสิทธิภาพปานกลาง เมื่อแมลงระบาดไม่มาก ห้ามเก็บเกี่ยวข้าวภายใน 30 วันหลังพ่นสารครั้งสุดท้าย ทั้งนี้ควรปฏิบัติตามแนวทางของ IRAC 2025 เพื่อยืดอายุการใช้สาร และลดปัญหาแมลงสร้างความต้านทาน แจ้งข่าว 19 มกราคม 2569